เชี่ยเหนื่อยว่ะไอ้กวางอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยโทษทีรอนานปะ
นี่อะไร เฮ้ยแม่งบรรยากาศแม่งดีว่ะ
แต่ที่นี่มีแต่ขยะอะ
เอาไงดีวะ เก่งครับ
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้ลบได้รู้จักเธอ